สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูปุณณิษฐาทองทาวินสินนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนเรื่อง Me and my family ฉันและครอบครัวของฉันนะคะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 1 ที่คุณครูให้นักเรียนไปนะคะ ให้นักเรียนนำมาเปิดพร้อมๆกันนะคะ แบบฝึกหัดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูคำสั่งกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะคำสั่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง Me and my family ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะ อ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วเขียนเรื่องครอบครัวของนักเรียน เลียนแบบเรื่องที่อ่านนะคะ มาดูตัวอย่างเรื่องที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ประโยคแรก Hello, my name is Mary. Mary คือชื่อบุคคลคนหนึ่งนะคะ ประโยคต่อไป me me แปลว่าฉัน ฉันก็คือผู้หญิงคนนี้ฉันชื่อ Mary นะคะ ประโยคต่อไป my brother and my sister. Brother แปลว่าน้องชาย น้องชายของแมรี่มีทั้งหมด 2 คน one two นะคะ My sister sister แปลว่าน้องสาว น้องสาวของแมรี่มี one หนึ่งคนนะคะ ประโยคต่อไป Daddy and mommy. Daddy แปลว่าคุณพ่อ Mommy แปลว่าคุณแม่ ฉะนั้นคนในรูปสองคนนี้คือคุณพ่อคุณแม่ของแมรี่นะคะ ประโยคต่อไป These are my parents. คำว่า parent แปลว่า พ่อแม่นะคะ ประโยคนี้แปลว่า คุณพ่อคุณแม่ของฉันนะคะ This is my daddy Tom. Daddy แปลว่าพ่อนะคะ พ่อของฉันชื่อ Tom. And this is my mommy Susan. Mommy แปลว่าแม่นะคะ แม่ของฉันชื่อ Susan. I have two brother. Brother แปลว่าน้องชาย น้องชายของแมรี่มีสองคนให้ใส่ two เป็น two brother and a sister. Sister แปลว่าน้องสาวนะคะ น้องสาวของแมรี่มีแค่คนเดียวให้ใส่ a sister นะคะ ประโยคสุดท้าย I am is grade 4. I am is grade 4 นะคะ grade แปลว่า นักเรียนกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นอะไรนะคะ ประโยคต่อไป มาดูคำสั่งนะคะคำสั่งด้านล่างนะคะ ในแบบฝึกหัดกำหนดไว้ว่า Write about your family ให้นักเรียนเขียนเกี่ยวกับครอบครัวตนเอง โดยเติมคำลงในช่องว่างแล้วฝึกพูดเกี่ยวกับตนเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนนะคะ เติมคำลงไปนะคะ ประโยคแรก Hello, my name is จุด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 ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเติมชื่อของนักเรียนเองนะคะ These are my parents. Parents ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนนะคะ This is my ตรงนี้ให้เติม daddy daddy ของคุณพ่อของนักเรียนชื่ออะไรให้ใส่ในนี้นะคะ ต่อไป And this is my mommy mommy ให้เติมตรงนี้นะคะ แล้วเติมจุดๆๆเพิ่มว่าคุณแม่ของนักเรียนชื่ออะไรนะคะ ประโยคต่อไป I have จุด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 ตรงนี้คือ brother นะคะ brother คือน้องชายนะคะ ฉะนั้นจุดๆตรงนี้ให้นักเรียนดูนะคะว่านักเรียนมีสมาชิกครอบครัวที่เป็นน้องชายหรือพี่ชายจำนวนกี่คน ถ้ามีคนเดียวให้ใส่ a brother แล้วเติม s นะคะ แต่ถ้ามีมากกว่า 1 คนให้ใส่จำนวนไปนะคะ ประโยคต่อไป and จุดจุด sister นะคะเช่นกันนะคะ ถ้ามีสมาชิกนะคะ มากกว่า 1 คนให้ใส่จำนวนลงไป แต่ถ้ามีพี่สาวหรือน้องสาว แค่คนเดียวให้ใส่ a sister แล้วเติม s นะคะ ประโยคสุดท้าย I am in grade in grade แปลว่านักเรียนศึกษาอยู่ในระดับชั้นอะไรให้ใส่จำนวนไปนะคะ นี่คือแบบฝึกหัดหน้าแรกนะคะ ที่คุณครูได้อธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนได้เข้าใจในแบบฝึกหัดด้านนี้ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนเปิดคลิปวิดีโอฟังทบทวนการอธิบายที่คุณครูอธิบายประโยคต่างๆ ให้นักเรียนฟังนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนเรื่อง Me and my family ฉันและครอบครัวของฉันนะคะ ในชั่วโมงนี้จบเรื่อง my family แล้วนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าเราจะมาพบกับใบงานหน้าที่ 2 กันนะคะ ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอย่างตั้งใจ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนเปิดฟังทบจะได้เข้าใจในใบงานนะคะ วันนี้คุณครูปุณิธาทองทาวินศิลป์ขอจบการเรียนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ